พี่น้องเลิกงานมาก็มาเฮ็ดลูกชิ้นปลาจ้ะ เฮ็ดลูกชิ้นปลานึ่งอันนึ่งเอา เฮ็ดลูกชิ้นปลาเส้นลูกชิ้นปลาเส้นใส่น้ำยาข้าวปุ้น ยายเราตำบักพริกแหลกแหลกคันผู้ขาตำนี่ปานดากหนีบเอา ใส่น้ำยาข้าวปุ้น ลูกชิ้นปลาทำเองกินเองนักเลงพอหมดแล้ว แซ่บๆแต่ลืมลวกเส้นของก็ได้ลวกเส้น หิวแห้งหลายตาราย ความกินมาก่อนนะข่อย กองทัพเดินด้วยท้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะ นี่ ลูกชิ้นปลาดึงดึงเลยเด้อนี่ กำลังสิสุก เอามาใส่น้ำยาก่อน หิวแห้ง เอาลงในนี่ก็สุก พอดี มาจ้ะมามาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อผักกันหลายๆ